ยามเย็นครับ ยามเย็น กม. 7 ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมง 5 โมงครับ 5 โมง ติ้วดิว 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 โอ้ย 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 วันพฤหัสทุกคน วันพฤหัสครับ บรรยากาศ 5 โมงวันพฤหัส สีลมรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าครับ รถไฟฟ้า เกตวอล์ก ติ้วดิว ติ้วดิว พาชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่เต็นท์